สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ พี่ก่อนขี่จักรยานผ่านมานะคะ มาเจอทุ่งครับสวยๆพี่น้อง เขาเจ้าปลูกได้งามคักจ้ะ ต้นอันนี้นะเขาเจ้าสิปลูกก่อนหิมะสิมาเด้อจ้ะ จักน้อยถ้าต้นอันนี้ขึ้นจักน้อยหิมะสิลงมาถมมัน นะคะ งามมากเลยพี่น้องเขาปลูกงามงามพี่น้องสะอ่อนเนาะค่ะ ก่อนเลยเอาไม้พี่น้องได้ชมน้ำจ้ายี่ก่อนขี่จักรยาน ผ่านไปนะคะ จะกลับบ้าน สุดลูกหูลูกตาพี่น้องปลูกคักปลูกแน่มันของผู้ใดล่ะนี่ นุ้ยงามงามพี่น้อง ต้นเขาคือใบไอ เหมือนใบคะน้าเป๊ะเลยพี่น้อง งามแห้งโอ้ย ดูค่ะ อู้เบิ่งงามๆพี่น้องมึงดูเบิ่งไปไกลงามงามคือใบกระหล่ำนี่นะคะ คือใบกระหล่ำคือใบคะน้าเนาะจ้ะ สะอ่อนความสวยงามของเขา เดี๋ยวอีกจักน้อยนะคะพละพละหลังหิมะไปแล้วเนาะค่ะ เขาก็สิบานเป็นดอกเหลืองบานสะพรั่งนะคะ อันต้นอันนี้เขาเจ้าเอาเม็ดของเขาไปทำน้ำมันนะพี่น้องทำน้ำมันนะคะน้ำมันกินได้นะคะ อร่อยพี่น้อง กินได้พร้อมเนี่ยค่ะ ถ้าอยากกินต้องขอเจ้าของเขา แล้วก็ อย่าเอาสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ แล้วเขาฉีดยาพี่น้องตายแก่แด่นะ พี่น้องงาม เจ้าก่อนเอาความสวยงามมาฝากนะจ๊ะ ดูค่ะ อุดมสมบูรณ์ เอาไปแล้วค่ะ เราเดินทางกันต่อนะคะ อาจจะเจอ กลุ่มเห็ดนะคะ ช่วงนี้เห็ดถั่วกำลังมา ป้าสะอ่อนงามผักเนาะพี่น้องยี่ก่อนละสะอ่อนค่ะ เจ้าบ่า ฝรั่งเพิ่นปลูกไปไปไปค่ะพี่น้อง เห็ดสวยมากพี่น้อง สวยสวยมากเลยอ่ะ โอ้โหสวยจริงๆเลย ดูสิคะ ป้าต้นเห็ดอย่างสวยเลย เอ๊ะ <laughs> ป้าอย่างสวยเลยอ่ะ โอ้ โอ้สุกันสุกัน beautiful the piece กันชนเตอร์ว้าว นี่ดอกแก่มันพี่น้อง ดอกแก่มันกินไม่ได้นะคะ แต่ดอกอ่อนมันกินได้
Diese früher hier.
Ja, ganz schön, der Mekko, oh my god.
Was?
Sehr schön, der Pilze. อู้ พี่น้องสวยมากเลยอ่ะ อู้ แวะเบิ่งเห็ดข้างทางพี่น้อง ดูค่ะ ฮะ เห็ดอันนี้แหม เห็ดอันนี้กินได้เด้อค่ะ เห็ดถ่านจ้า แต่มันบ่แซ่บค่ะพี่น้อง เห็ดถ่านนะคะ ป๊าด งาม สะออนแท้มึงดู เห็ดถ่านงามๆ พี่น้อง ก่อนบ่เอามันเนาะจ้า มันกินได้นะพี่น้องขา แต่มันไม่อร่อย มันไม่มีรสชาตินะเนาะ พุ้นน่ะ แม่นเบิดเลยแถบนี้ เต็มไปด้วยเห็ดนะคะ เห็ดถ่านงามๆ พี่น้อง โอ้ย สะออนเนาะค่ะ นะ ดอกนี้แฮงงามคัก โอ้ย มึงนะพี่น้อง เห็ดถ่านสวยๆ ค่ะ งามแฮงพี่น้อง หลายหลายจ้า แถบนี้เต็มไปหมดเลย อุ้ย เห็ดแถบนี้หลาย สะออนนะคะ พี่น้อง อุ้ย มันกินได้แต่มันบ่แซ่บค่ะ แข็งดีดีพี่น้อง เห็ดถ่านนะจ๊ะ ค่ะพี่น้อง ชมเห็ดสวยๆ นำกันจ้า นี่ เห็ดไส้เดือนพี่น้องเต็มขี้ดินอยู่ค่ะนี่ โอ้ย เห็ดสวยๆ จ้า พุ่นนะพี่น้องเต็มขอนอยู่ เห็ดไส้เดือนสวยๆ ค่ะพี่น้อง แต่ที่ก่อนบ่เอามันดอกเด้อจ้า หลายว่ะพี่น้อง เห็ดไส้เดือนโคกนี่ ปาด ขอนนี่เต็มเลยค่ะ เห็ดน่ะ เห็ดสวยงามนะคะ ยายกรบ่รู้ดอกค่ะ กินได้บ่ได้เนาะค่ะ แต่แม่นว่าเพิ่นว่ากินได้ ยายกรก็บ่เอาดอกเด้อ มันดอกน้อยโพดพี่น้อง ปาด เห็ดป่านี่เกิดหลายแฮง เห็ดไส้เดือนไหมจ้า พี่นะ ป่านี่มันแต่ดอกงามๆ นะพี่น้อง เห็ดไส้เดือนมันแซ่บอยู่ดิจ้า เนี่ย ปาด นะ พี่น้อง เห็ดซะมาหลายแท้ งามพร้อมเด้ เห็ดไส้เดือนสวยๆ เพื่อนๆ อุ้ย เอาไปแกงได้เลยเด้อจ้ะนี่ เห็ดอันเนี้ย เออ เนี่ย พี่น้อง อยากได้เขาอยู่ค่ะ แต่ว่า แต่ยายกรขากลับเนาะ หาเอาดอกจุ่มๆ เข้าไปแกงพี่น้อง อันนี้ดอกบานเราก็อยากได้เนาะจ้ะ ไปค่ะ ยายกรได้เห็ดถั่วสวยๆ ค่ะเพื่อนๆ ดอกสวยมากนะคะ ดอก อย่างสวยเลยพี่น้อง เห็ดถั่วนะคะ แต่เห็ดตะไคร้มาพร้อมดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้า เห็ดตะไคร้นะคะ อร่อย ไปค่ะ ไปกันต่อจ้าพี่น้อง